ไฟฟ้า ทำไม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากรีดยาง
<laughs> จักทุ่มอะไรนี่
ทุ่มครึ่งใช่ไหม
แม่นทุ่มครึ่ง
เออทุ่มครึ่ง
ไป
มาสองคน ที่สวนยางไป
คือมาคำแท้
นะถ้าจะเลิกโรงเรียน
<laughs> ว่ากันเลยโรงเรียนปะ ไป ไปเริ่มต้นแรกไปน้ำกันนะ อ่ะต้นแรกต้นแรก เปิดหน้ายางครับพี่น้อง มือนี่เป็นวันที่อะไหร
วันที่สาม
วันอาทิตย์มือวันอังคารเนาะ เปิดหน้ายางต้อง
มันคือบ่ลงหรอ
ต้องอาทิตย์หนึ่งวะ จังสีได้เว้นมือ เว้นมือเนาะ โอ้น้ำยางมันนี่ออกดีไว้
มันคือบ่ถึง
เธอ <laughs> ได้ดีขนาดครับ มันคือประโยชน์
มันบ่ถึงหรอกแล้วเนาะ
<laughs> อ่ะ ไปต้นสอง เหลือ ฮะ พ่อคิดให้ได้ไหม มันเตี้ย ฮะ พัดกันครับพัดกัน
บ่เห็น
ผมอยู่หน้าผมเขาอยู่แบบ
เห็นบ่กรีดตอนกลางคืนน้ำมันไหลกว่ากลางวันอีกอะ
นี่ก็มาทุ่มกว่าเนาะ
โอ้ยเฮ็ดเร็วๆแหน่ แหน่มันบ่ไหลลงอันนั้นซ้ำเห็นบ่นน
ไหล ยังไม่ใช่ มาหอยนะ
อืม พูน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 
มาเต็มเลยคุณน่ะ
คือไหลเลือดพูน
ไหล ไหลโจกโจครับ ไหลโจกโจ ยังเว้นยังขึ้นยังขึ้นจะดีกว่าเนาะ
อืมมันเครื่องไหลเยอะกว่า
ไหลไหลไหลแห้งกว่า
แต่มันก็มันสิจม นั่นเห็นบ่
ไหล
อย่าไปเซ็ดอย่าว่าพี่ ตูดมันลงมาจั่งซี้
เจ็ดแสน
เออ
อืม
คือดางนั่นยางเอ้า
เจ็ดเจ็ดเจ็ด <laughs> เมียก็หายไปได้ครับ แม่บ้านดุขนาด มาสองคนครับ มากันสองคน หลังเลิกเรียนมาครับ กลับมา กินข้าวเทศเฮ็ดแล้วกับข้าวแล้ว เทศเฮ็ดกับข้าวแล้วเนาะ มาหอดบ้านก็จะหาโมงครึ่ง เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วกินข้าวแล้วก็ทุ่มครึ่งก็พากันออกมาครับ โอ้ยฝีมือขนาดครับเสมอ มือแรกๆสั่นดึดๆ <laughs> มามือสิมือที่สาม อืม เอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวกิดไป
มันสิเดือ
มันสิเด็กซอย เพิ่นกิดกับผู้อื่นกับเฮ็ดงานที่เก่า เดี๋ยวสรุปคลิปตอนถ่ายแล้วสิมา ได้จักไหนสิได้จักนาที สิแล้ว เดี๋ยวผมกรีดยางกันด้วยครับ ยังได้ครับเมื่อยป่ะครับ
หายใจไม่ออก
คิดดังบ่ บางได้บางบางได้บาง
มันไม่ มันจะบ่
ไป ยังไงก็ได้ไป เมื่อยป่ะ อืม มาปกครับเปิดหน้ายางไหมครับพี่น้อง สองร้อยต้น ถูกแล้วเฉลี่ยผู้ละ ผู้ละร้อย นี่กะ ที่ทุ่มละ ยี่สิบสามแปดเนาะ ชั่วโมงหนึ่งครับสองคนจีด สองทุ่มครึ่ง อ่า เปิดหน้ายางไหมกะสิบ่มีน้ำเนาะพี่น้อง เพิ่งได้จักมื้อสามมื้อ อาทิตย์หนึ่งคนละเรามาลองดูดูผล สิได้ยางเพราะอะไร ค่าน้ำมันรถบ่ <laughs>
เขามา
บ่ เอาไปเอาให้ไฟครับ เป็นเป็นเสียง โอ้
ตามัน
ตายางเหมือนตามัน
หายใจว่ามันกล้วยกินหาเบิดหน่อย
โคนโคนมันเป็นกล้วย
เออมดแดงไม่ค่อยหลายว่ะ
หมดแดงมันนอนครับ กลางเวทนี่หมดแดงหลายหลาย
เมื่อไหร่บ่
เบิดแล้วครับไปเข้าเทียงครับ ไปเบิ้งไว้มันสิลม กลับมาเบิ้งต้นแรกครับ
เป็นไรอยู่
สมองหนึ่งพลาดไป
อือหือ
เศร้าหยุดไรแล้วบ่
โอ้เยอะอยู่นะ บวงใหญ่เลยแหละ
โอ้ได้บวงหนึ่งครับพี่น้อง ถือว่าได้นี่บวงหนึ่งนี่ โอ้ได้เป็นบวงอะแม่ ต้นนี้ก็ได้เป็นบวงหมดแล้ว เศร้าไรล่ะพี่น้อง โอ้ต้นนี้หน่อยเดียวนึง
เปิดหน้ายางซื่อๆ
เปิดหน้ายางใหม่เนาะ <coughs> อ๋อได้บวงหนึ่งครับ
อืมตัวนี้ได้หลายเนาะ
นี่ได้บวงหนึ่ง ยางอาบต้นอยู่
มันกำแล้วรู้สึก
กามแล้วไปพี่น้อง ฝากพี่น้องนะ เดี๋ยวยังไฟใจยังไฟเวน
มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้จะกลับบ้านแล้วค่ะ ฝากกด
ยังไฟ
ไลค์
เออ
กดแชร์ Subscribe ช่องชาวนาวันหยุด ยูทูบน้อยเราลงวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
<laughs> บ๊ายบายครับ